มีหุ้นส่วนมีอะไรแล้วเป็นห่วงว่า
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับมา
จะเหมือนกับหลายๆรายที่เจออะไรอย่างนี้นะหนูก็เลยว่าไม่มีเพราะว่าหนู
คลิปนี้นะครับก็มาดูการ รอ ใส่บาตรของป้านะครับป้าก็มารอใส่บาตรอยู่นะครับณตอนนี้นะ
กับป้าทำด้วยตัวเอง แล้วก็ทุกคนให้การสนับสนุน
นะครับนี่นะครับ
เดียวละดีแล้ว
ป้าก็มารอใส่บาตรนะตอนเช้านี้นะครับผมนี่นะครับอ่า
จ้านี่ค่ะกลัวมีหุ้นสบายใจแล้วโอเคค่ะ ป้าแดงใช่ไหมนี่นะคะป้าแดงเก้าเก้าแปดแปดนะคะตอนนี้ก็ ขนุนกับมะขามก็วิ่งเล่นเลยค่ะป้าแดง
นี่นะครับ
เดี๋ยวกั้นส่วนหนึ่งให้เขาเลยตรงฝั่งอีกข้างหนึ่งข้างครัว
ป้าก็มารอใส่บาตรตอนนี้นะครับนี่นะครับมาพระกำลังมานะครับเอฟ ซี
ข้างนอกนะกั้นให้เขาวิ่งเล่นได้ จ้า ตอนนี้ใครอยากจะสั่งครีมนะคะสั่งมาได้นะคะสั่งมาได้ที่
นี่นะครับมารอ นี่นะครับมารอดูกันนะครับป้ามา
ปาบอ โฮมช็อปนะคะ แอท ที พี Skin Official นะคะสั่งมาได้เลย
รอ นะครับนี่นะครับพระกำลังมานะครับ เอฟซีนะเห็นไกลๆไหมครับ
ฮะอันนั้นมันยังเข้าไม่ได้นะมันขัดข้อง มัน พยายามเข้า ต้องต้องเข้าอ่าไลน์ แอท ที พี Skin เลยนะคะ แอท ที พี Skin Official เลย
นี่นะครับอ่ะ
ก็พยายามเข้านะแอดป้าแต่มันมันมันเป็นอะไร มิน่า <laughs> มันเข้าไม่ได้มันมันเราลองเข้าแล้วแล้วก็ก็ค่อยๆแก้ดู
นี่นะครับพระมาแล้วนะครับหน้าพระมาแล้วนะครับเอฟซีนะ
เพราะว่าป้าป้าออก นั้นแล้วก็มันเข้าไม่ได้ลืมรหัส
ต้นฮักใจหล่อนะครับนี่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ กินบ้างถ้ากินเดี๋ยวเอามากินกับข้าวเหนียว แล้วเดี๋ยวพี่เอา
นี่ครับตอนนี้พระมาเกือบถึงบ้านยายอุ่นแล้วนะครับตอนนี้นะเห็นไกลๆนะครับ เอฟ ซี นะครับนู่นนะครับนี่นะครับ
ป้ากำลังมาแล้วนะคะตอนนี้นะก็ เราจะไป
นี่ครับอ่า เอฟ ซี ดูนะครับนี่นะครับป้า ป้าก็รอใส่บาตรอยู่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
การลูกค้านะคะว่าที่ลูกค้า
นี่นะครับป้าก็มารอใส่บาตรอยู่นะครับ
แล้วก็ อ่า เซรั่มนะคะก็เดี๋ยวรอจากการขายครีมก่อนกำไรจากการขายครีมก่อนนะคะ
นี่นะครับป้าก็รอใส่บาตรอยู่นะครับตอนนี้นะ นะครับผม
ก็จะทำตัวต่อไปค่ะ
นี่นะครับป้าก็รอใส่บาตรอยู่นะ
จะค่อยๆทำไปทีละอย่างก็คือ
แล้วก็คุยกับ เอฟ ซีไปด้วยนะครับนะครับผมนี่นะครับ
ทำตามงบประมาณของตัวเองนะคะเราจะไม่ ไม่เขาเรียกว่าเราไม่มีทุนเยอะๆที่จะทำแบบทีเดียวเพิ่มมาสองสามอย่างเลยนะคะก็จะค่อยๆหาทุนไปค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะคุณจ้า
พระก็
ทาครีมห่อท้องมาสั่งตังละ
นะครับอ่านะครับนี่นะครับป้ากำลังรอใส่บาตรอยู่เลยนะครับ
ทาครีมกันแดดด้วยป้าอันนี้ป้าก็ล้างแค่หน้านะล้างแค่หน้าแล้วก็ออกมาใส่บาตรก่อนนะเพราะว่า
นี่นะครับแล้วก็มีพี่ป้าอายูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับมา
ก็จะมีธุระไปป้าก็ ให้แอดมิน แพ็คของแพ็คอะไรก่อนแล้วค่อยออกไป
มารอใส่บาตรกันนะครับอ่าเลย พระมาเลยบ้านยายอุ่นแล้วนะครับอ่านะครับนี่นะ
สั่ง คืนเครดิตแอชนันจ้าย่าอุ้มย่าอุ้มฝากแจ้งแอชนันนะคะไลน์มาด้วยนะคะต้อง
คุณนิก
เพราะว่าแอชนันอยู่ไกลนะคะต้องมีเลขที่บัญชีนะโอนเวลามีค่าคอมมิชชั่นเข้าไปนะคะ
ตาเอ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีเอฟ ซี ทุกคนนะฮะคุณนิกอยู่นี่นะครับ
อันนี้แจ้ง แจ้งใครที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ลูกค้า
ที่อยู่นี่ครับผมนิกกี้ขี้ดื้อไง
สั่งหรือเอฟ ซี สั่ง แล้วไม่ได้อยู่ที่กกอกนะคะ
นี่นะครับพระก็มาแล้วนะครับพระมาแล้วนะ
ฝากนะคะ
ขี้ดื้อไง
ครับตอนนี้
มันจะมีมันจะมีเลขโอนโอนโอนบัญชีเข้าค่าคอมให้นะคะงั้นจะง่ายกว่าเนาะเพราะมารับที่กกอกมันจะยาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอให้ปังๆเลยป้า
นะ
ห้าห้า
ขอบคุณมากค่ะพี่จ้า สวัสดีนะคะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรผู้ดูแลหน้าบ้านนะคะ
คือเรามารอใส่บาตรกันนะครับนะตอนนี้พระสงฆ์เดินมาถึงตรงป้ายบ้านกกอกแล้วนะครับ
จ้าจะเพิ่งมาเคลียร์นะคะ แก้มคุณแอป
อ่ามาแล้วนะครับมาแล้ว
เพราะว่าไทยชาแนลก็เหมือนกันเรามีคนสั่งมาให้แต่ว่าเราโอนค่าคอมให้ไม่ได้เพราะนั้นเดี๋ยวได้ได้อ่าเขาเรียกว่าเลขบัญชีเข้ามาก่อนจะได้ โอนเข้าให้ น้องนิ่งค่ะป้าบายโยสวัสดีค่ะคุณคุณสวัสดีค่ะ เรียกค่ะผมปังปุริเย่เลยป้าค่อยๆทำไปค่ะทุกคน
นี่ครับพระเดินมาถึง
ทำเจลจะทำเจลล้างหน้าแต่ว่าต้องมีทุนก่อนนะคะ
อ่าหน้าบ้านอ่าจะถึงป้ายกกอกแล้วนะครับอ่าตาชาญก็มาแล้วนะครับ
ขายครีมได้ปังๆก่อนนะคะถึงจะมีเจลนะคะว่าต้องเอาทุนตัวเนี้ยไปเพิ่มไปเพื่อที่จะผลิตตัวต่อไป
นี่นะครับ
ค่อยๆทำไปค่อยๆขายไปจาก แล้วก็ทำจากเล็กๆไปก่อนตามแรงกำลังนะถ้าเราทำเกินกำลังตัวเองเดี๋ยวมันจะไม่ไหว
นี่นะครับพระมาแล้วนะครับผม
ป้าก็ไม่มีหอการบ้านด้วยไม่มีหอการค้าเท่าไหร่
อ่านะครับผม
ไปนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมขออนุญาตยังไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับพระมาแล้วพระมาแล้วนะครับ
เมื่อเช้าวิ่งไม่ทันเช้าวานนี้ Hello นะคะ Hello Kitty Hello Kitty นะคะคุณบายยู
อ่า พี่วิสาวินเทจใส่แล้วก็ยายใส่สมอนนะครับมาคุณยายใส่สมอนก็ใส่ต่อมานะครับรวมถึง
เฮงๆปังๆจ้า พี่แต่หัวขายใช่ไหมคะ
อ่า พี่เฟื่องบุญชูนะครับพี่เฟื่องบุญชูก็มาใส่บาตรต่อนะครับนะครับ
ป้าแดงเข้ามาค่ะป้าแดงแต่เช้าเลยนะคะเดี๋ยวใส่บาตรกันค่ะพระมากันแล้วนี่ค่ะทุกคน
ถือโอกาสนี้เป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะ
แต่ก็ยังอยู่ไกลอยู่นะ
อืม
มาแล้วค่ะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะเดี๋ยวไปเสิร์ฟใส่บาตรเสร็จก็จะวิ่งไปถ่าย
นี่ครับอ้าวพระมาแล้วนะครับผม
ก็จะมีคนบอกว่าถ้าเราใส่บาตรหน้าบ้านเราเนี่ยนะคะมันจะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็มาลุงเต่าทองนะครับลุงเต่าทองนะครับ
เนี่ยหน้าบ้านเรามันจะทำให้หน้าบ้านเราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุข อาจจะ
นี่ครับลุงเต่าทองก็ใส่แล้วนะครับหน้า
น้องหมาไปไหนคะอยู่ในบ้านค่ะ
ก็ป้าหวังนะครับป้าหวังก็ใส่ต่อเลยนะครับป้าหวังนะครับ อ่านะครับก็ ป้าก็ใส่บาตรแล้วนะครับอ่านะครับ นะครับป้าก็กำลังจบอนุโมทนานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าก็ใส่บาตรกันทุกท่านทุกท่านเลยนะครับ
อันนี้หมาก็คงดีใจเนาะ
ก็จังเชียงหลาย ก็จังเชียงหลาย
สาธุสาธุ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ อ่านะครับก็สาธุนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับพระก็เดินกลับแล้วนะครับตอนนี้ อ่า
เดี๋ยวเขาไปหาแต่ปิดเสียงค่ะพอดีหมา เนาะ โอ้ยไม่ทันค่ะน่าจะไม่ทันแล้วแหละ โอเคค่ะ
มันบ่ทันแล้ว
ยามเช้านะคะเรามาใส่บาตร
อืม นะครับ
ป้านะคะ
อ่านะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับอ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปดูไลฟ์สดสักคนละสามนาทีนะครับนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ